วันนี้ วันที่ 27 กันยายน 66 ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและทนายความของตำรวจ 8 นายที่ถูกออกหมายจับได้เดินทางมาที่สำนักงานทนายความอนันต์ชัยก่อนจะมีการเชิญพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและตำรวจทั้ง 8 นายมาให้ข้อมูลที่สำนักงานดังกล่าว โดยนายอนันต์ชัยได้ให้สัมภาษณ์พร้อมตั้งคำถามกับสื่อมวลชนว่าการที่พันตำรวจเอกภาคภูมิ พิสมัยได้รับเงินจากมินนี่แล้วพันตำรวจเอกภาคภูมินำเงินดังกล่าวไปใช้ซื้อของต่างๆ ตนเองขอถามว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิจะรู้ได้ไงว่าเงินนั้นมาจากเว็บพนันแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่รับเงินต่อจากพันตำรวจเอกภาคภูมิจะรู้ได้ไงว่าเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย เรื่องนี้มันต้องดูที่เจตนาจะไปเหมารวมแบบนั้นไม่ได้ และการที่มีบุคคลท่านหนึ่งออกมาแฉออกมานำข้อมูลส่วนตัวของตำรวจทั้ง 8 มาให้สื่อ มันสมควรแล้วหรือไม่ผมจะตามเช็คบิลทั้งหมดเพราะตอนนี้โจ๊กไม่ได้หวานเจี๊ยบแล้วแต่เป็นโจ๊กอัคนีเผาให้เรียบ และยังพูดถึงกรณีที่มีการระบุว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้เงินกับนักข่าว ตนเองมองว่าเป็นสินน้ำใจไม่ใช่เป็นสินบน และหากนักข่าวคนใดถูกดำเนินคดีให้มาบอกผม ผมจะจัดการให้ และอย่างที่พูดไปถึงบุคคลท่านหนึ่งที่นำรูปของเอสุภชัยมาโชว์ให้สื่อมวลชนดูตนมองว่าเอสุภชัยเกี่ยวอะไรด้วยแค่ถ่ายรูปคู่กับมินนี่ทำไมต้องไปสอบปากคำเขา จะทำอะไรควรจะมีเหตุผลไม่ใช่แค่เอามันเอาสนุก ส่วนวันนี้ที่ตนเชิญบิ๊กโจ๊กและตำรวจทั้ง 8 นาย มาก็เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดทุกอย่างโดยละเอียด เพราะหากจะให้ตนเป็นทนายความ ทุกคนจะต้องพูดความจริงทั้งหมดกับตนเพราะถ้าผมเป็นคนทำคดีก็ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณผิดก็ติดคุก แต่ถ้าคุณไม่ผิดพวกมันก็ติดคุก และขอให้ทุกคนเปิดหน้าท้าชนตนเองไม่เคยหนักใจที่ต้องรับทำคดีนี้ แต่คนที่หนักใจจะต้องเป็นสอท.และเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการดิสเครดิต